สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวครับ พามาไล่เหาะครับมื้อนี้ อยู่ห้วยครับ บรรยากาศ ฟังห้วยครับ นี่นะครับ ช่วงเมษาครับน้ำลด แล้ววันนี้จะพามา หาปลาครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ถาเบิ่งกันนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังล้อมแหนะครับ ผมคายครับ เหาะอยู่นี่ครับนี่
เอาข้องมาให้เลยข้องมาให้
บ่อนอยู่ครับ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอาออกมันก่อน มันก่อนใหม่ใต้
อย่าลงไปอย่าลงไปพาน้องขึ้นไปเร็วๆ
พื้นมันก่อนเอาออก มายืนอยู่นี่ก็ได้มายืนอยู่น้ำแก่ก็ได้ เรือมันบ่พอเอา
นี่ครับเส้นใหญ่ครับเส้นใหญ่เพิ่นกำลังเข็ด ล้อมอยู่นะครับ <laughs>
เกี่ยวไว้หมุนหมุนหน่อยจังน้อยให้มันอยู่หั่นล่ะ เกี่ยวไว้นั่นละพอไป
ครับเริ่มไล่ล้อมนะครับ แล้วล้อมเสร็จแล้วก็ยกไม้ขึ้นนะครับ
ปล่อยมันไป
ไปแล้วครับล้อมแล้ว
อย่าลงมาน้ำเด็ดขาดเลยนะ
นะครับจะทาเบิ้งนะครับ ว่ามันสิจังใดนะครับ ล้อมเสร็จก่อนนะครับ
กำลังสีเนกมัน ใจมันก็พอกันได้อยู่เดี๋ยวมันลอยขึ้นมาเองมัน บ่มีหมองยึดนะ
เดี๋ยวพักก่อน
ป้ายังตัวใหญ่กว่า จอย
เมื่อยอะไรเนี่ย
ไปคืน เอาฟังบนร้อยฝุ่นร้อยฝุ่น
เหมือนหรอปะ
เออร้อยไป
เมื่อแล้วข้างนั้นเมียนเล็กแล้วล่ะ
เลื่อยไปนี่เนาะ
เออเรื่อยไปนี้
หูที่ดับเขา
ลันแกะแกะแกะเลย
เพราะตะวิ่งหูมันบ่ดับพอ
บ่ได้ยินเลย
ก็บ่ให้เอาอันนี้พูดหูเลย
เออมึงบ่บอกหอย โอ้ยเมื่อย ข้างเอาเลย ผมดูแฮว่าจม
พุ่นพุ่งไปเสียอยู่
เฮ็ดมันดีๆนี่พ่อตาอยู่บ้านนี่มันยังบ่ทันลงดีปานใด
ยัง
ลูกแฮ
บ่
มันว่างอยู่ในขี้พื้น
เขาอะไรมาอยู่แต่ฝุ่นละ
เออ
มันสิหมดแล้วล่ะมันยังอยู่แถวนี้
นี่ล่ะยังอยู่ว่างนี่แล้วมันลงบ่ถึงมัน
โทรให้หนูเอาเสือกมานะปานปัก
สิบ่แล้วง่ายเลย
เสือกมาแก้คือ นี่หยังสีดำด่า
ป้าหน่วยล่ะ
มาเอายอ
เออเรื่องของมัน
มาเอายอ
ไม่บ่หลายเลยไม่บ่หลายมันมีแต่
พี่ลูกพี่ทั้งพี่เบิ่งที่ละป้า
มาขายเอาหมองมาเต้นน่ะลูก
เห็นไหมปลาเห็นไหม นั่นปลา ถ่ายเอาปลาด้วย
แล้วมาหามันแล้วโยนออกคุณเลย
เอาเลย
เรียบร้อยละออกมาขึ้นมาขึ้นมา
แป้นล่ะ แป้นล่ะครับ
กัน
อ้าว
เก็บไม้อันนี้ออกเพราะมันสิ ได้นะ
มีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ
ว่าเดี๋ยวฟันมาแล้วนะอันบิโตขึ้น
ยังท่านเดี๋ยวฟังเอาถึงก่อน
เมื่อละบ่
นี่น้ำตะกี้มันอยู่หมองเขายืนนี่นะ น้ำมันเปล่งว่ามันสงกรานต์นี่มันหลาย
นักกว่าเก่าอีก
เอา
ตอนแรกว่าสิพอดีเนาะ
โยนไว้พูดโยนออกพูดไว้พูด
มึงเป็นแฟนเลยบ่
เออโยนออกไปที่แป้ง
เอาใบใหม่อัน มันเกิดให้ไต่บ่
บ่อนี้เอาพันลงมา
พันลงมา
หลายนะเห็นบ่อนั่นนั่นเงาไม้พันลงมา
นั่น
ใส่เขาสิเอิ้นเนาะ
นี่คือไม่ใช่พันลงมาพ่อไม่ไหวเอ้า
ครับขณะนี้กำลังเอาไม้ขึ้นนะครับ
ยืดออกยืดออกยืดออก
กำลังเอาไม้ขึ้น
เอาลงอีกบ่นั่งเอาลงอีกบ่น่ะ
กำลังเอาใหม่คืน
แต่ว่าเสียงมันปลาคอเนาะ
กำลังเก็บไปขึ้นนะครับตอนนี้
ปลาคอตัวใหญ่อยู่ไหนเต้น
หนาวมากเลยครับตอนนี้ฟ้าครึ้มพายุเข้า หนาวแห้ง
คอตัวมันไรล่ะดูปลาดูมันเหมือนดำเอา ยืนออกไปเดี๋ยวพอจะยืนให้มายืนตรงนี้หายอยู่นะ
เนี่ยครับพยาน
โอ้จมโลมอย่างโลมโผดโลมผ้าเนาะ
ลงอยู่เที่ยงหัวเขา
เอา นี่มันไปจะซีดน้ำของมันย่างเข้าไปซีดออกเอาไปสะดวก
โมเนี่ยตรงเนี่ย
ยังคิดยัง ใหม่
ถุงอีหยังนั่น
มันก็เป็น
ถุงป้า
เอาอาหารมาลง
อาหารมาหล่อต้องเขา
อ้อยเหงา
เทคนิค
สุด
เป็นสูตร
อ้อยสุดอ้อย
หมอปลาตัวว่าเอาเมียไปออยว่ะมันเป็นไส้เม็ดแล้วมันล่องเลย
สุดอ้อยสุดอ้อย
เออ
อุ้ยปลาซิวนี่แล้วถอดเนาะอู้เนาะ
ปลาซิวอ่าวหรือปลาขาวกลุ่ม
ที่ตรงนี้ เอาดึงขึ้นไปเลยเอาไม้ซีดออกเอามีดซีดออกมันเข้าเอาขึ้นได้ หลายเลย
เออ วันนี้เอาลงอีกบ่บัดนี้
คุณดิเอาไว้พุ่นเลยดิ
เอาไอ้หุ่นมันยังไหมฮะก็มาเอาตัวหุ่นมัน
อ๋อ
เออ ก็จักไป ไปเรื่อยๆนะ
ผู้ใดสนใจมองอยู่ทางนั้น
เมืองมันมือกลัวหลด
โอ้ยมอง
บ่คนไทย
มองในบ้านให้นะ
อัน เอาอีแม่มาปล่อยไว้นี่แง่ไข่มดแดงคือสิดีเนาะ
โอ้ย
โอ้ยว่าเขาเมื่อเสียแล้วเดี๋ยวจะนำเอาอีกที
แนะนำ หมดแดงหลายอยู่เด้อนะฟัง
คุณได้เห็นเขาเจ้าอันนี้กันนี่
ไปมาแดงไปเช้าไล่ๆอยู่ว่านี่
ไปแม่ เอิ้นเอาไว้ก่อน
จับเลยจับไปโยนลงมาหยังบัดนี้มันสิจับมันได้
ผีร้ายผีร้ายแห้งให้น้อง
ต้องเอาสวิงมา พวก
โอ้ย
งานนี้มัน
มามามา
อย่างก็บ่อยู่
ตัดออกตัดออกน้ำจ้อยของมันยาวตัดออกน้ำมันยกขุนโยนลงไปน้ำเลึกๆขุน เออโยนลงไปลึกๆ
เมื่อเราบ่ทั้งลุม
เออของ คุณทุกใหม่กาใส่
โอ้ยหลายกว่านึงผมบ่เฮ็ดหกมันก็บ่เข้ามาอยู่เนาะ
บ่แล้ว เฮ็ดสร้างคอนโดให้มันเนาะ คนคือกันตัวว่าแต่เฮ็ดหม่องไหนแล้วคอนโดแล้วแล่นหลายๆเข้าไปคนป้าหยา
น้ำมาโหดไปว่าดิ
ป้าหยา
แม่มกูเหยียบน้ำ
ว่างได้มีน้ำมีต้อไหนมัน ที่ข้าวคุกโลกเล่คอยโยนคอยไป
เอาเลย
ใส
อย่าฝึกไว้ เคยมีเขาเอามันก็มาบีบีก่อนไป
ไปโยนไปโยนเขาไปโยนเขาโยนขึ้นให้ไปโยนโยนออก
มีปลาไหมล่ะพ่อพ่อฟัง
ปั้นเอาก้อนกันเลย
เออฟันเลาะออกก้อนมันยาวเลาะออก
เดี๋ยวตอนเขาแกลาไปนั้นมาหนูก็ถ่ายอีกรอบนึงเด้อลูกเด้ออันนี้ก็ปิด
ใส่ลูก
อันนี้เออเขามี
ก่อนก็ได้
ไม่มันฝังอยู่นึงซีนนี่กิน ปวดออกให้ตาหมึกอ้วนปวดซอยกัน ตัวที่ ที่ทางไหลลงมาสุดเลย
ก้อยว่าก้อย เก็บใส่กระตาลูกเก็บใส่กระตา
ยังไหลออกไปข้างนอก
เอากระตามาพัดเอากระตามา
ใส่กระตายอยู่ค่ะ
นี่กระตาอยู่นี่ เก็บใส่กระตา อู้ปลาเขาอีได้งามเนี่ย
แล้วป้าแล้วป้า
มาเก็บไปมาเก็บ
โอ้ยเนี่ย
นิดหน่อยนี่เก็บเลย
โอ้ย
เก็บไว้จี
โอ้ยเป็นบาปบ่ยี่ไปใส่เบ็ดตอนไหนนี่
ใส่เบ็ดเลยบ่
ใส่เบ็ดในเงาะ
พี่ตาอย่ามาทางนี้
แค่แต่อยู่
โอ้ยมันมาแต่ไหนของมันมาบุญหน่อยก็ได้
อย่าลงมาไหน
ปลามีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลย
มาไม่ใต้เลย
อะไรอ่ะหนูเหยียบอะไรโอ๊ย
อู้
พ่อหนูเหยียบปลาพ่อ
อุ้ยปลาอีกำปลาอย่างวะปลานกเขา
มันคู่กัน
ไม่ไรแห้ง
มาอย่างหลาย
มันหากินนาทีละมีแต่ตอกระโดกกระเดยอยู่ พ่อหนูจะมากับพ่อได้
ซุ่มบันน้องเอาน้องแวงมันสิหนี้จากเนาะบ่ฟันไว้มันแง่ตี
เนี่ยมันเอา
เอายาตี
โรตีนเหรอ
เออ
แม่จ๋าลึกมาก
เออหนูอย่าลงไปลึกได้
ก็นี่ป้าอีหยังแม่เขาเอิ่น
ไปอีกำเนาะ
อีกำเนาะ
หนูมาตรงนี้คนลึก
กินได้อยู่เลยเนาะบ่มีตัวเนาะ
พ่อช่วยหนูด้วย
นี่ปลาตองตัวนึง
หนูอย่าไปจับติละบักนั้นมากเลย
เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้นะตีซะนะเด็กหน่อยผู้นี้เนาะ
สายโหด
ป้าเขียวเขียวตา
นี่แล้วตัวนี้เลยแม่
ปลาบักโม่
ฮะ ปลาบกม่วงงามแฮง
บังลูกบังลูกมันดู
มันนี่บ่ให้กินโดนได้กินข้าวเดียว
กินโดนบ่ได้
ถ้าเก็บ
นี่หยังเดียวนี่
ครับตอนนี้กำลัง
เอาสิลงไปยัง
กำลังเก็บใบไม้นะครับ
กินจนดับเลยเลยเนี่ย
กับรถนี่แม่ที่มานอนแม่มากับเมียน้อยนั่น
กำลังเก็บใบไม้ออกนะครับ
เขาอีหยังบ้านบรรท่าบ่วันนี้
โอ้ตำรวจด้วย
เออตำรวจเกษียณ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อย่างนั้นแหละ
โอ้ตัวใหญ่เลย
เต็มที่ไปเลยเนาะตัวนี้
โอ๊ย
สีดำ
คือเสือ
คือเสือบ่
ดาบเสือ
ดาบเสียม
ไปหน้าบ้านนี่ดาบเสือ
ดาบเสียม
เอา ระวังตัวนี้เนี่ยมันมีเงี้ยง
มันนำเก่งที่ยังเลย
บ่
พ่อได้ปล่อยปลาตัวเล็กก่อนนะ
อย่าปล่อยที่เอาไปใส่ต้อตะกร้า
จะมุดน้ำบ่ได้ที่สันเจ้า
ปล่อยเฮ็ดหยังเดียวนี่ฮือจะปล่อยทำไม
จะมุดโดนเดี๋ยวเขาตาม
นี่ละสิได้บ่ต้องอยู่ขึ้นมาจังซี่ละกินไปเรื่อย
เฮ็ดกินได้
เดินนู่น
ต้นเขาอะไร
นั่นก็ใส่ว่านี่ตัวใหม่เฮาไปหลาย
ๆจับมันตัวใหญ่
ของเงินว่าแม่นไม่พอเจ้าอยู่บ่ว่า
ๆโหดแฮง
นี่ต้นนี่จะไปเห็นต้นยูคาดีบ่ต้นละร้อยเด้เพิ่นว่า
เป็นเสา
เอาเขามาหลายเขาก็ว่าจะเนาะ
โอ้ยบ่ทัน ได้ตึ้งตีนเขาบ่ทันมีดอกมัน
มันหมด
ตึ้งตีนเขาคนนี้กี่
ค่อยๆสิเอื้อขึ้นมาบ่ดิ
พ่อ
นี่จ้า
ต้มเนาะ
จังหวะนี่
โดนแห้งเดี๋ยวบ่ได้มากินปลาหวยปลาหมูนี่โดน
ไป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 
เออนี่ล่ะพี่นาสิพามาอีก
ไปไปย่างสิไปไสล่ะสิไปไส
มันโตมันสะอาดดีนะเนาะ
มุนไปหยังสิเอาถือไปเขาล่ะ
เอาพัดถือพัดถือไป
แม่นว่าไม่เลยว่าโตมันสะอาดเนาะ
ถือไปล่ะมึง
แน่
เฮ้ย
เอาถุงกระสอบใส่ก็ได้เอ้า
ตามึงเอ้ย
ไปละถือไปละผู้ไปอาบเขาน่ะ
เอาไปใส่อีก
โอ้ยตะปาง
โอ้จ้าคนน่ะ
เขาเอาขึ้นไปใส่ขี้ไฟมันลงมาหยัง
อันนี้ใส่สอบ
ผมจะไปตีมันอยู่ไปตีเอาลงมาหยัง
จ้าคนน่ะ
มันบ่เป็นปลาปล่อยเลยนี่
นี่ปลาตองบ่นี่
เอาขึ้นไป
ปลากระเดือน้อย
ปลากระเดิดบ่เป็นแนวนี่
อืม
ปลากระเดิดบ้านเฮาบ่แม่นนี่แบบนี้เด้อ
มันสวยไงมันน้ำมันใสมันก็งาม
แบบนี้ละ
บ่ แบบนี้อีหยังแม่นอยู่ เอาไปอันตัดหัวตากแดดเนาะ ถอดเออ จากนั้นสิโทนเห็ดบ่
มันสิบ่บูดบ่ ตัดหัวออกมันสิบ่บูดบ่
เอาจังสันเลยบ่
ปลานกเขานะครับตัวน้อยครับ
มันต้องบ่บูด
โอ้ยปลาขาวไทย
บูดตัวมันบ่ได้หัว
ปลาขาวอีไทยนะครับ
เออปลาขาวไทย
ว่าไม่นกเขาเนาะ
บ่ปลานกขาวไทย
มันต้องใต้
เออออกบ่ได้นี่ตัวนี้ออกบ่ได้
ปล่อยมาลูกปล่อยมา ปลาขาวไทย
อันนี้คือยังปลาจีน
ปลาสวย ปลากลุ่มมันคือปลาจีนนะ มันหันบ่ใหญ่
ใหญ่สันใดใหญ่ได้สันใด
บ่คือบ่ใหญ่ปานนั้น
เอาจับลูกจับ
เลื่อนไปเรื่อย
นี่ครับแนวใด เออ กำลังลาบครับกำลังลาบ
ไอ้ยูทูบบ่
อาวุธลับตัวนี้
ไอ้สิพาไปกินบ้านมันก็ธรรมศาสตร์มันบ่ธรรมศาสตร์
ตอนนี้กำลังเก็บใหม่ขึ้นครับ
โอ้เก็บขึ้นมาไหมเท่า
ปลาตองมั้ง
เฮ้ย กำมาว่างเลยวันนั้น
มือนั่นบาดมือเห็นบ่น่ะถ้าเขาเตะตีนั่นล่ะก็ป่ามันหลังมันบาดพาดขึ้นมามัน
วานแหครับวานแหเอาไปใหม่ขึ้นก่อน
คมโอ้ย
ไปเล่นจับมันนะ
พาดขึ้นมามันก่อปั๊บ
ย่อพระท่านเอาขึ้นครับ
นี่อาบดูที่น้ำหมดเลย
ก็ปากปากไปเลยบ้านเฮาเลยปลาตะเพียน
อันเดียวกัน
บ่แม่น
ใช้เบิ้ง
แมว
นี่ครับนี่กระสอบโอ้อาญาเลยว่ะ มันนี่คือ
ได้เป็นกระสอบนะบ่าวอีหลีเลย
เต็มเลย
บ่ได้ตัวเลยนี่
อันนี้แค่สั่งสอนนะครับอันนี้แค่สั่งสอนพระท่านเด็
ยังไม่
ทำซีม
ยังไม่เอาจริง
อันนี้ของแท้พระท่านได้ขึ้นครับนี่
ตัวนี้แค่น้ำจิ้มไม่ซื้อ
ดีน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม
บักพัด
อันนี้ว่านแหเป็นว่านแหเก็บใหม่ขึ้นซื้อๆนะครับบ่ท่านได้ เอายอขึ้นนะครับ
โอ้ได้ตัวใหญ่เลยไอ้คิด
หากินแบบนี้เหลือครับเหลือบ่มีตายบ่มีดับแนว
มีคนบอกว่าขี้เกียจเรียนหนังสือใช่ไหม
ครับบรรยากาศ
ไปเล่นใช่ไหม ไปโรงเรียนนี่ไปเล่นใช่ไหม ใช่ไหม
มันเข้าห้อง
บอกว่าใช่
บรรยากาศนะครับ รอบๆห้วยครับห้วย
ของแถวไว้เลย
นี่ครับ
ขาวอีไทย
ขาวสอย
ขาวอีไทยบ้านเฮา
คุณเป็นกระบาลแหนะครับ บ้านแห
เปียงละลูก
อยู่ไสล่ะ
เอาใส่ลูกเอาใส่
อยู่ไสล่ะนี่อยู่ไสล่ะบอกนี่อยู่ไส
เขาเอิ้นห้วยยังนอนนี่
ห้วยสำราญ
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 ฝาย
ฝายบ้านโพนนจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ครับผู้ใดสิมาท่องเที่ยวด้วยครับ ห่อเขามานำนะครับ ไปมาเที่ยวห่อเขาตำเจียวมาพร้อม
ปลาอาหารมาเอาทางไหน
อาหารมาทั้งหนาครับ
เอาปลาทาง
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ใส่อันมีดด้วยใส่อันอย่าไปเหยียบมีดด้วยคุณยัง
ไปแล้วมันปักปกอยู่มีแต่เลื่อย
เดินเบิ่งแม่เบ็ดได้นั่นจ้ะเบ็ดไปใส่
เออมันเล่นมันของมันปกติ
อย่านะ
ขึ้นมาแน่แล้วครับนี่ หลายเติบ เครื่องกระสอบ ครับอีก กำลัง ฟักลาบอยู่กับนี้ครับ
ขาดแต่ก้อนต้นอย่างเลย
สองกระตา
มักบ่ครับมักบ่
ใส่เบิ่ง
กอมือไหน
โอ้นี่ ปลาขาวครับ
ปลาตะเพียน ปานเพิ่นเอิ้นปลาปาก
พาบ่พาสิได้ตัดก่อน
สวยๆครับ
เอาอีกบัดนี้
เดี๋ยวถ้าเบิ้งครับ ปัดเอาขึ้นมันสิได้ซ้ำใด
ติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
ว่าได้เอาเขียงใหญ่มาเขียงทองปีบ่ได้เอามา
โอ้ยไปสิเป็นโยกเขมามาเล่นรถเป่ามา จะทำเสียงยังเอาอีกกันอีก
แข่งแข่งสิตายใส่ละปลาใหญ่สิต้มนี่พอ
บ่มี
มันบ่ทันได้ขึ้น
ปลาต้มบ่ได้พ่อตู้
ไปซื้อมาเอาปักนี่ลาบางที่ที่ตก
มันบ่มีตัวใหญ่แล้วมันมีตัวน้อย
ปลาต้มบ่มีเอาบ่ต้องกินต้มปิ้งกับก้อย
ๆบ่ละ
ปลาต้มบ่ได้
นี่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 
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
สามตัวนึง
ก็ต้มได้
มีฟองไม่ตีตัวสิต้ม
เออเอาปลา
แล้วครับขึ้นแล้ว หนาว
กินบ่แม่สิปิ้งแล้วสิโทรให้มาเอาแขกหลายบ่ กินอยู่แม่นบ่
ครับกำลังเก็บครับ
เดี๋ยวปิ้งสุกสิโทรเอิ้นเด้อ
เรือมาซอยเก็บ เดี๋ยวปลาขาว ขาวหน่อย ขาวซอยครับ เดี๋ยวไล่เติบ
ตะมวน
หนาวหนาว
แม่น
ครับ ตาหนึ่งครับ
ตาหนึ่ง
เลยกับตาหนึ่ง
ตะกร้า
กับอีกตะกร้าหนึ่ง
แต่ผู้อยู่เมืองคือบ่เดี๋ยวมานำหมู่วะ เขาเว้นบ่
ไงบ่ค่อยได้ครับ บ่เข้า ได้อยู่สองแม่ไง พอครับ
ทำอะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวว่าคอไงครับ แม่หนึ่ง
พอแล้วลูกพอแล้วไม่เอา
ปลากาย ตองกาย ตัวใหญ่บ่ค่อยเข้าครับ มัน หน้ามันขึ้นหลาย คิดจับดิ ไม่ หนึ่งตัว เอาใส่กระสอบไว้ ใส่กระสอบน้องพัดจับกระสอบเร็ว พัดใส่กระสอบไว้ <coughs> นี่ ปลากายครับ
เอาแต่หลุมแม่หลุมหลุม
ตัวนี้ก็เฮ็ดกับข้าวครับ
มามาเบา
โอ้ยหนาวดิ อยู่ป่าครับ ต้มครับ กับข้าวก็มีต้มมี
ตักต้มก่อน
ครับ
เอาโจกมามึงเอาโจกให้น้ำแข็ง
เขาปลาเขาปลา
อ้าวนี่ค่ะข้ามาเกลือ
บ่ให้มี
ต้มลาบสมบักหุ่ง
นี่ดีค่ะ
ปิ้งครับ
เกลือนี่เกลือนี่ นี่ปลาปลาข้ามาได้
ครับ หนาว เสร็จสิ้นภารกิจ
เอาปลามาเล่นละบาดนี้ ย่างตกน้ำบ่ได้กินดีหรอก
หลายครับ ขึ้นบ่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ที่สุดได้ยังเดี๋ยวเขาจะกินเขามา
มื้อสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยว มื้ออื่น กลับ เลยก็กลับไปสู่งานเก่าครับ เฮ็ดเวียก บรรยากาศ ปีหน้าฟ้าใหม่ พ้อกันใหม่ครับ เอาไว้ส่ำนี้
ลูลูอับชานี่
นี่ครับ โอ้ย <laughs> นอกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่ ไหน นี่
หางยาวมาก ยาวสุดเลย
อันนี้ปลาเหยาะครับ เฮ็ดเหยาะไว้นะครับ แต่พอเฮ็ดเหยาะถ่านะครับ กลับบ้านสงกรานต์ ก็ได้อยู่ได้กินตามภาษาบ้านนอกเฮาครับ นี่ อยู่ท่งอยู่ป่าครับ เก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้นะครับ ขอบคุณ พ้อกันใหม่ครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ปีใหม่พุ้นล่ะครับ จั่งว่ากัน ขอบคุณทุกท่านครับที่มารับชม